โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง CutA แล้วนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Mobile Legends นะครับ เกมนี้คือถ้าใครไม่รู้นะครับ ผมดังเพราะเกมนี้เลย เล่นเกมนี้กับอีกเกมหนึ่งนะฮะ ในสมัยที่แบบว่ายัง stream อยู่ในแอปแอปหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะ เกมนี้คือผมเล่นประจำเลยนะครับ วันนี้เรามาลง rank กันหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เป็นคลิปแรกของปีก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผม ขอโทษที่หายไปนานด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง อ่ารับชมแล้วก็ติดตามอยู่นะครับผมยังไม่ unsub ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเล่น carry กันหน่อยแล้วกันนะ
I am the moonlight that breaks through the darkness.
มาตัวนี้คือตัวแบบว่าหน้าปกเกมเลยนะฮะ ชื่อว่ามีอานั่นเอง แล้วมันมีตัวที่เขาจะมาแข่งเราครับท่านผู้ชม หรือเราจะเปลี่ยนตำแหน่งกันดี ไปเล่นตัวอื่นดีไหม
Okay.
เอาตัวนี้แล้วกัน signature ผมเลยเฟรย่า <laughs> อ่าได้ได้ได้เพื่อนให้เราฟาร์มนะฮะ ตัวนี้ต้นเกมจะโหดมากเลยนะฮะ ช่วงหลังเกมนี้จะแบบว่าตายอย่างหมาเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราพยายามจบเกมให้แบบว่าให้มันได้เร็วๆแล้วกัน อ่าพ่อหนุ่มเมียนมาคนนี้นี่เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย คือมันเป็นอะไรมีคนชอบแบบว่ามาเลือกตำแหน่งซ้ำกับเรา แต่เราไม่ยอมนะฮะ เพราะเราจะไม่แบบว่าให้คนอื่นเลือกตัวที่เก่งๆ แล้วก็ไปตายโง่นะฮะ มาดูกันว่าเราจะเล่นโง่หรือเขาจะเล่นโง่นะฮะจังหวะนี้ไปเจอกันในเกมเลยครับว่าเราจะตุยหรือจะรอดนะครับ มาเข้ามาในเกมก็อัพสองไว้ก่อนเลยนะฮะ ผมก็งงนะว่า rank Grandmaster แล้วนะฮะค่อนข้างสูงเลย แต่ว่าแบบว่ามีคนเล่นมั่วอยู่เลยนะครับ ดูมันดิ ดูมันดิ ไม่แคร์ครับ อ่า warp แล้วแต่เลย เกมนี้เขา warp เก่งฮะ warp เก่งกันโอ้ย โอ้โห เน็ตกระตุกพอดีรัดไม่ทัน <laughs> โอ้ยโชว์จบแล้ว จบแล้ว ชีวิต แบ่งกันไปคนละตัว อันนี้เขาเป็นพ่อหนุ่มเมียนมาใช่ไหมเนี่ยอ้าวโห มันได้หมดเลยสองอัน <laughs> ปล่อยเขา ปล่อยเขา เราจะไปช่วยเลนบนดีไหมนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลนบนแล้วกันฮะ เดี๋ยวมันงอแง เอ้ยเอ้ยเหลือตัวหนึ่งนี่ว่ะไม่ได้เล่นนาน ตามแพทไม่ทันแล้วฮะตั้งวันนี้ ไป ไหนไหนไหนใคร first blood ใคร first blood เรียบร้อยครับ อืม มากลางดงเลยนะเนี่ย กลัวที่ไหนอะครับ ออกดีครับ <laughs> สู้แล้วหนี สู้แล้วหนี โห ใครจะไปยืนตีทั้งชาติ หาช่องก่อนครับ หาช่อง จูนช่องก่อน สักแป๊บ อุ๊ย ซันมาว่ะ โอ้โห ไม่โดน ถ้าโดนเมื่อกี้ตายแน่นอนฮะ ไม่เป็นไร โอ้โห บนสามเลยเหรอ เอาไม่ใช่ บนแค่สอง เอ้ย ทำไมเราตีไม่โดนคนเลยเนี่ย ผมว่าเน็ตผมมีปัญหาแล้ว เตรียมเข้าเลยฮะจังหวะนี้ ไหน ลองดูดิ โชว์ฝีมือหน่อย สวย เรียบร้อย ซันหายอะ <laughs> ซันหาย โห เซเบอร์ทั้งซันเลย เปิดไหวไหมเนี่ย โอ้โห มีคนมา เอาดิ เข้าเลยฮะ ใครจะเข้า ผมออก อยู่ทำไม ใช่ไหม ช่วยเพื่อนก่อน ออก ตัน เอ้ย เอาว่า มันเอา มันเอา <laughs> เฮ้ย โอ้ เอายันนี่เลยเหรอ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหมล่ะ อือหือ บางทีพี่ก็หิวเกินนะฮะ ผมขอเดินกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องวาร์ปแล้วจังวันนี้ เฮ้ย โอ้โห ป้อมกลางครับพี่ โอ้โห กลางเดือดเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มีใครสนใจเลย เฮ้ย มันจะแตกอยู่แล้วเนี่ย หืม ทีนี้ไม่สนใจนะ <laughs> เมื่อกี้แบบปล่อยแตกเลยหรือ อืม ผมนี่งงใจพวกท่านจริงๆเลย เฮ้ย เหมือนมีคนจะรู้ว่าเราอยู่นี่ ใช่ไหม สองตัวไหวไหม จิ้มเลยฮะ หนีไปฝั่งนี้แน่นอน เฮ้ย อืม ไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> จิ้มบัฟครับ วิ่งเข้ามาก็โดนแบบเนี้ย ขอบคุณที่ช่วยตี มันวอนจริงๆนะตอนเนี้ย หาย เอาสวัสดี เจอโจทย์ อืม ตัวแถม ตัวแถม อุ๊ย อุ๊ย มีคนมา มีคนมา ออกดีครับ <laughs> รออะไรครับ อืม ไอ้พวกนี้มัน นี่ไง คิดว่าไม่เห็นเหรอ ไม่รู้ใครแทง ไม่รู้ใครแครี่แล้วจังหวะเนี้ย <laughs> ชึบ เราจะไปทันไหม นี่ไง นี่ไง <laughs> คลิปเข้าโดนแน่นอนครับจังหวะนี้ คลิปเข้าโดนแน่นอนปัดไปหนึ่งที อุ้ยโดน slow motion นี่ไง นี่ไง อุ้ยเอาดิ เอาดิครับ พอจะตายก็ออก ใครจะไปยืนตีทั้งชาติ <laughs> เราควรจะช่วยเขาดีไหม นี่ไง <laughs> ลาดกูเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย นี่มันเม็ดเลือด มามามาตีเต่ากันดีกว่าเพื่อนๆ เอาโอ้โห ผิด มองทางเข้าผิดทาง นี่ ไม่ให้ได้เครดิตครับ <laughs> เอาหมด เราต้องอยู่ เราต้องขึ้นชื่อ มาเลย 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 อย่านึกว่าไม่เห็น อย่านึกว่าไม่เห็น ตีหมดอะ หนีไปไหนครับ กระทืบไปหนึ่งที อาจจะนัวๆหน่อยนะฮะ <laughs> นัวจัดเลยตอนเนี้ย เชื่อมือผมได้ฮะ เชื่อมือผมได้ บินข้ามกำแพง ไม่ใช่นักร้องข้ามกำแพงนะ อุ๊ย อุ๊ย ตัวนี้มัน บาร์มอน โอ้ เข้าไปปั่นเฉย แทนที่จะอันติยัดลงเลย ไม่ได้ลาดเพื่อนนะฮะ กลัวมันไม่ตายจริงๆเมื่อกี้ กระแทกไป แต่มันก็เดินกลับมา อุ๊ย ซันว่ะ ซันเกสึ อุ๊ย แต่มันแรงวิ โอ้โห แรงจัด แรงจัด เนี่ยผมไม่ ที่จริงผมไม่กล้าเข้านะเมื่อกี้ แต่ผมแบบอยากลอง test test damage เฉยๆนะฮะ รู้อยู่ว่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เอาวะ เพื่อนก็ใช้ได้อยู่นะ บาร์มอนนี่ปั่นไล่เขาตลอดเลย <laughs> อุ๊ย เพื่อนเราเหมือนจะมีประเด็นฮะ ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า ไม่ก็ลาดอันนี้ก่อน ฆ่ามัน แก้แค้น แก้แค้น เฮ้ย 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 เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวจัด <laughs> เปรี้ยวเว้ย ตัวเนี้ย ตีเต่าแป๊บ เปิดเลยครับ เปิดหลอด โอ้ ไอ้นี่เราไม่เหลือแล้วด้วย แต่เรายังลาดได้ ไม่ให้ขึ้นชื่อหรอก <laughs> ห่วงป้าย ห่วงป้าย ถอยก่อนได้ไหมเพื่อน ขอเคลียร์คีปตรงนี้ก่อน นะฮะ เพื่อนจะเอา เพื่อนจะเอา ดันก่อน ดันก่อน ถ้าซันเกิดนี้ผมตายนะ ผมรับมือไม่ไหวนะ <laughs> พยายามอย่าไปตายให้มันเยอะนะ ขอร้อง
Okay.
ซันคือตัวที่เป็นลิงนะฮะ นี่ไง มาดิ มา มา ได้เวลามาวัดฝีกันแล้ว วัดฝี อุ้ย อยู่สองตัวแล้วป่ะเนี่ย เปิดดิครับ โห มีตัวช่วยว่ะ ได้อยู่ อุ้ย อุ้ย รอด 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 <laughs> โห เกือบไม่ตาย เกือบตายนะฮะ หมายเขาเกือบไม่ตาย เราเกือบตาย โอ้ย โดนยกแน่ เฮ้ย มันไม่กล้าว่ะ กล้าได้ไงเมื่อกี้ตบไปสองตัวรวด อย่าเรียกว่าสองตัวเลย เรียกว่าสี่ตัว <laughs> ซันคนเดียวก็สามตัวแล้ว มาเลย มาเลย เซเบอร์ยกใครสักคนได้ไหม จะได้แบบช่วยส่งคอเนี่ย พร้อมยังครับ พร้อมเราก็เปิดดิครับ พร้อมยัง พร้อมยัง อ๋อ มีอาห้าวเหรอเราอะ นี่ไง ปล่อยเพื่อนเก็บงานไหมครับ เราลดเลือดให้เรียบร้อย เฮ้ย ไอตัวนี้มันเอา อุ๊ย เราแทงอยู่ เราแทงอยู่ <laughs> ออกก่อน ออกก่อน เดี๋ยวตาย เอามา ซันมาแล้ว ซันเกสึ นี่ไง เหยียบไปหนึ่งที ตัวปลอมฮะ ตัวปลอม อันนี้มันพิวนะ อันนี้มันพิวนะ เรียบร้อยแตก ไม่ต้องบอกนะครับว่า เอ็ม วี พี คือใคร คือแบบว่า ทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดใจ ใจถูกตัด อืม เล่นยังไงให้ได้ทีละสามดาว <laughs> โอเค แกนมาสเตอร์ ขอแชร์ก่อน ขอแชร์ เรียบร้อยครับ อื้อหือ ทุกคนคือได้โล่ทองหมด ยกเว้นไอ้เมียนมาที่เขาแบบว่าแย่งเราเล่นนะฮะ ต้อง report ไปหน่อย จงใจแจกทักษะการเล่นต่ำนี่ ที่จริงก็ไม่ได้ต่ำหรอก แต่มันก็ต่ำกว่าเพื่อนอะ <laughs> นะครับ แล้วแบบว่าไม่รู้หน้าที่ตัวเอง เออ จะพูดยังไงดี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ทำ อ่า เกมนี้ต่อก็กดไลค์ให้ถึงสองไลค์แล้วกันนะ ให้คลิปนี้ถึงสองไลค์พอนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็สามารถแอดมาเล่นด้วยเลยนะครับผม ตาม ไอ ดี นี้นะครับ ย้ำว่า ไอ ดี นะครับ ไม่ ไม่ต้องค้นชื่อนะครับ ถ้าค้นชื่อมันจะเจออีกอันนึง เออ นั่นแหละ นะครับ นี่ดู win rate ผมก็ได้ นี่ก็ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นไงล่ะ แพ้แค่สองครั้งเองนะฮะ ตั้งแต่เล่นมา แต่มันลดโคตรเยอะเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย